เย้สวัสดีครับกลับมาครั้งกับเกม Splinter Cell Conviction นะครับ ผมนาย จี ซี อาร์ อีกครั้งหนึ่งนะฮะ วันนี้เราก็จะมาอยู่กับเอ่อ Splinter Cell Conviction แล้วนะฮะเอิ้นว่า Splinter Cell Conviction เนี่ยเป็นเกมที่ กินสเปคนิดนึงนะเราก็เลยต้อง อุ้ยชิบหายละ อ่ามันเป็นเกมที่ค่อนข้างจะกินสเปคนะก็เลยต้องอะไรกันนิดๆหน่อยๆ หรือต้องแก้อะไรกันเยอะพอสมควรนะ ก็ อาจจะ render จะต่ออะไรเสร็จ นานพอสมควรเนี่ยก็ พยายามแล้วกันเนี่ยโอเค โอเค อืมไม่เป็นครับ ไป ปึ๊บ ชึบปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ฮึบ cover นะครับ เราอย่ามุมกล้องไม่ได้มีใครนะโซน่าก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัย ตอนนั้นมีไกลๆอยู่หนึ่งตัวครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ ไม่น่าจะ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ โอเคไปแล้วไป โอเคตอนนี้ครับ ปลอดภัยครับ เราเอาตรงนั้นดีกว่าเป็นใน cover ตรงนี้มี เดี๋ยวนะตรงนี้มีกี่ตัวเลย ไม่มีอะรู้สึกว่าตัวนี้ยังไม่มีนะแล้วก็ อ่ะไปปลอดภัยละ นะครับ ตอนนั้นข้างหน้ามีหนึ่งตัวมา ใช่ตอนนั้นข้างหน้ามีหนึ่งตัว โหข้างบนมีประมาณหนึ่งสองสาม มีเยอะครับข้างบนเนี่ย เราจะทำไงขึ้นไปก็ไม่รู้แล้วนะคราวนี้ แล้วก็ข้างหน้านั้นมีประมาณตัวหนึ่งนะ ใช่ป่าวะ ข้างบนมีเยอะอยู่นะ มี หนึ่ง สอง สามประมาณสามตัวนะ ประมาณสองสามประมาณสามสี่ตัวนะ ก็จะทำไงก็ไม่รู้แล้วนะคราวนี้ ลำบากหน่อยนะ เราน่าจะลองอ้อมไปทางหนึ่งดูนะ ไปแล้ว แค่นั้นครับอย่าให้มันเข้าใกล้แล้วนะ ข้างหน้ามีหนึ่งตัว แล้วก็ มาข้างหน้าก่อนนะครับ โอเค โอเคพอแล้ว โอเคนะ ข้างหน้านั้นมีตัวหนึ่ง เดี๋ยวไป cover ฝั่งนู้นแล้วกันนะ เราย้าย cover ได้ไหม ไป cover ฝั่งนู้นใช่ไป โอเค มันยังไม่น่าเห็นนะ แล้วเราก็ไป cover ฝั่งนู้นกัน ไป เราจะไล่ต้อนมันแล้วนะ โอเคไปเรื่องตัว เหลือ เหลือตรงนั้น ถ้าถ้าถ้าเท่าที่คาดตอนนี้ได้แล้วมีตรงนั้นหนึ่งตัวครับผม แล้วก็ติดกล่องตรงนั้นอีกหนึ่งตัว จะจะยิงโดนไหมเนี่ย ถ้าโดนก็น่าจะโอเคนะแต่ว่า มันไม่น่าจะโดนนะ แบบมันไม่โดนจริงครับ โอเคขอเปิดด้วยนะ ตรงนี้ มีตัวหนึ่งตรงนี้นะ โอเค เดี๋ยวนะ ตรงนี้มีไหม ตรงนี้มีเยอะเลยนะ เวละ ถ้าเราไป cover ทางนู้นมันจะควรจะมีคนเห็นนะ แล้วเราเปลี่ยนเป้าหมายการ mark กันดีกว่า อ่ะหยุด mark ตรงสองเนี่ย ตอนนี้มีประมาณหนึ่งสอง
There? Hell no! How about you come over here?
โอเค โอเคเราลองเปลี่ยน อะไรนะครับข้างบนมีไหม ข้างบนมีนะมีเยอะเยอะด้วยนะ จะขึ้น
No way we're going in there!
ขึ้น ไปกาข้างบนดีไหม
That's suicide! How about you come to us instead?
เอาไงแล้วเนี่ยผมตึบเลยครับ อืม เยอะจังด้วยครับ ยังไงเดียวเนี่ย เอาย้ายกระบัง cover ไปตรงนั้นกันแล้วนะ
You want us to come in there after you? Get Fuck that. Hold position. Don't go in there.
โอเค เอาตัวบนครับเอาตัวบนให้ตายกันแล้ว นะ ยิงยากนะตัวบนเนี่ย
Nice try, asshole, but we ain't going in.
โอเคหน้าตัวข้างล่างกัน เอาตัวไกลสุดกันนะ โดยจะเอาใกล้กันนะถ้าไกลมันน่าจะเห็นง่ายกว่า โอเคมันจะมาประมาณนี้ผมมายิงเลยเนี่ย เอาต่ำลงกว่าเดิมอีกเจริญแล้ว มีแล้วคราวนี้ เอาไงดี เอาไอ้ตัวใกล้ก่อนเลยแล้วกันนี่ไงใกล้มาแล้ว หนึ่งตัว เวลับเดี๋ยว เดินหาพี่ ผมเองครับ มันยังกาดมั่วอยู่นะยังไม่รู้ว่าเราอยู่ ตอนนี้เรายังปลอดภัยอยู่นะเดี๋ยวสักพักเราก็คงจะไม่ปลอดภัยแล้ว ถ้าที่คิดว่านะ ไปกำบังโค้นแล้วกันนะก็น่าจะดีเดี๋ยวเดี๋ยว
I've lost it. Get me some backup now.
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค ล็อกหัวแฮนด์กันแฮนด์นี้น่าจะง่ายกว่า ไปตรงนั้นดีกว่า โอเค สาม สอง เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยผมตายแล้วนะไปอย่าเข้าไปกัน เปิดโซน่าหน่อยนะ โอเคตรงนี้มีหนึ่งสองตัวข้างล่างกันนะหนึ่งสองสาม ประมาณ สามสี่ตัวนะแล้วก็ข้างบนอีกเยอะ โอเค เราต้อง เป็นมาครับมาตัวหนึ่งมาตรงนี้ครับ ใช่ไหมใช่ ตัวหนึ่งกำลังเดินมา มาครับมาครับมาตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ระวังตัวนะ ห้องเดียว โอเคครับนอนไปตัวนึงแล้ว โซน่าต่อ ไปตัวนี้ครับ สถานการณ์ขับขันแล้ว ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ครับ ตัวนี้กำลังเดินมานะ ถ้ามันมาเห็นศพเพื่อนเรายิงเลยนะ โอเค กำลังเดินมา มานี่ดิวะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวนะเข้ามาใกล้แล้วนะ มันจะเดินมาเห็น มันจะเดินมาเห็นศพเพื่อนเรานะ เมื่อไหร่จะเดินมาวะ เฮ้ย มาเตอร์พ่อมาเตอร์แม่มึงดิ ยิงทีตัวเลยนะคราวนี้ มาสักทีวะ มาแล้วมาแล้วตัวหนึ่งมาตรงนู้นครับ
I've got a casualty over here. The intruder's gotta be nearby.
เรามาว่าสองตัวนะ นั่นมีหนึ่งตัวนะ ผมละถ้ายิงไปจะติดมั้ยเนี่ย เวน
Damn it! You're just a punk, you know that?
เวน
In there?
ตายแล้วครับ
Right there!
ตายหนึ่งตัว ยังไม่มีใครเห็นนะหรือว่ามีแล้ววะ เห็นหาพี่เหรอฮะนอนไป โหเวนเอ้ย ปลามาเต็มเลยนะปลาหาพี่มันเยอะเลยอ่ะมาเลย เฮ้ยนี่ โอ้ mission fail แล้วนะเจอหู ยิงกระบาลน่าจะตายเลยนะ โอเค ไป stealth kill ได้สี่ตัวนะ <laughs> โอเค ก็นะก็จะมา เฉยๆคือจะมารีวิวเกมให้ดูว่ามันเป็นโหมดยังไงก็คือเป็นโหมดแนว อ่ารอบค่าแต่ว่าผมก็คือเล่น stealth ไม่เคยเป็นถ้าอยากจะดูอีกก็อะไรเงี้ยแต่อาจจะมีเสียงทีวีนิดหนึ่งนะเผื่อว่าที่บ้านเขาดูทีวีอยู่ <laughs> ก็เผื่อว่า น้องมาพี่น้องมาเยี่ยมบ้านนิดหนึ่งก็อาจจะมีเสียงดังนะก็ cast เกมได้ไม่มีปัญหาหรอกเนาะ ก็ครับอันนี้ก็ ไม่อะไรละดูจากสกอร์ก็อ่านะ <laughs> เห็นแล้วหนักใจนะ อันนี้ก็ยอมรับนะว่าไม่ใช่ ก็ไม่ใช่ว่านั่นนะไม่ใช่แผนแท้นะก็ โอเคก็แค่นี้นะผม ตอนนี้สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับวันนี้วันนี้ไม่มีเสียงเอฟเฟกต์เนี่ยเพราะว่ามันไม่ฮาเลยไม่ฮาเท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็ลาไปก่อนนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับแล้วก็ Splinter Cell นี้ น่าจะเลิกเล่นไปยาว <laughs> ถ้าเกิดว่ามีอารมณ์ก็จะมา แค่ดูอีกรอบนะตอนนั้นก็จะ stealth ดีกว่าเดิมโอเคสวัสดีก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม bye.